สวัสดีครับพบกับ CAT PS4 ก็มา ใน part นี้ก็มาต่อกันเลยก็คือภารกิจเกี่ยวกับยานพาหนะทางน้ำก็ได้ เรือยอชต์ เรือดำน้ำและลำนี้นะครับเรือดำน้ำเราก็ซื้อมาแล้วก็ลองขับดูเล็กน้อยแล้วทีนี้เราสั่งซื้อเรือ Tug ไปแล้วเรือลากจูงทีนี้ เรือก็มาแล้วเราก็จะ เรียก เรือกันแต่ก่อนจะเรียกเราต้องทำลายเรือดำน้ำลำนี้ก่อน ก็เอาระเบิดลูกเกลี้ยงไป แล้วก็วิ่ง อ้าวครับระเบิดไปแล้ว ทีนี้เราก็เรียก เรือลากจูงมาได้
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Thank you, sir.
เรียกทักมาเลย
It's now waiting for you at our nearest harbor.
ดูในแผนที่ว่าอยู่ตรงไหน อ้าวก็อยู่ตรงนี้ เลยนะครับใกล้ๆเลย เราต้องหาเรือไป ไม่งั้นเราก็ต้องว่ายน้ำไป เดี๋ยวเราให้ดาวหายก่อน มาหลบในน้ำก่อน ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ใครจะมีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ ดาวหายแล้ว เพื่อความรวดเร็วก็เราจะเรียกฮอมาดีกว่า เพราะแถวนี้ไม่มีเรือเลย
Hello, you're through to Merryweather Security Consulting. What can I do for you? We are unable to provide the air service at this time. Please try later.
เอาเรียกไม่ได้นะครับ
Goodbye then.
ไม่เป็นไร เรา เรียกเรือมาดีกว่า
Merryweather Security Consulting, how can I help? That location is not suitable for a boat pickup. I'm sorry. I'm sorry, we only pick up from locations that are accessible by boat. Don't hesitate to call back.
ไม่ได้นะครับ เรียกเรือมาก็ไม่ได้ ก็คงต้อง ใช้วิธี ที่ใช้อยู่ประจำก็คือ รถนะครับ รถมาแล้ว ระยะทางไม่ไกลนะครับ อ๋อแถวนี้มันจะมีสนามบินอยู่ โอเคเราลองไปดูเผื่อที่อาจจะมีเครื่องบิน ก็มีแน่นอนแต่ว่าลืมนึกไป นี่ไงจอดอยู่ตรงนี้เลย อ้าว ทำไมถึง ระเบิดได้ ยังไง ไม่เป็นไรครับเราใกล้เรือแล้วไปที่เรือกันเลย น่าจะมีคนวางระเบิดไว้ที่เครื่องบิน เรือทัก โอ้ลำใหญ่ไม่ใช่เล่น ครับขึ้นไปเลยเรือของเรา เป็นลักษณะเป็นเรือลากจูง ไว้สำหรับลากเรือสินค้า เสียงอะไร
I'm so sad you don't take my offers of help seriously.
มาตินโทรมา
It's so rude of you.
อ๋อเสียงเราเดินชนเรือนั่นเอง โอเคครับไปกัน เปิดบูธสักหน่อย ได้ฟิลมาก ถ้าเป็นกลางวันจะดีกว่านี้ โอ้น้ำตื้นน้ำตื้นโอ้อาจจะ ไม่ติดนะครับไม่ติดนึกว่าจะเกยตื้น ก็ถือว่าภารกิจก็เสร็จสิ้นอีกหนึ่งภารกิจแล้วก็คือ ซื้อเรือ ทักได้นะครับเรือลากจูง โอเค นี่เราไปดูกันว่า มี ยานพาหนะทางน้ำอะไรอีกบ้าง ที่เราจะซื้ออีกสักลำ ก็ มี ตัวนี้เป็นเรือสำราญ ของ P3 ก็มีแต่เดี๋ยวจะไปดูชื่อก่อนว่ามันจะ เป็นชื่อเดียวกันไหม
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? So your specialty vehicle is available for collection right now.
ก็คือ
We hope you're very happy, sir.
ก็เป็นเรือยอชต์ เป็นเรือสำราญนะครับเป็นเรือใบ ลำนี้ P3 ก็มีแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า ไม่ต้องซื้อแล้วกัน โอเคเราไปขับเรือทักอีกสัก แป๊บหนึ่ง อ๋อเขาไม่ให้ขับเราขับต่อแล้วนะครับถ้าเราไปเรียก ยานพาหนะอื่นของ พิกาซัสนะ ไม่เป็นไรพาชมเรือก็เรือลำใหญ่ใช้ได้นะครับเรือ โอเค P3 ไม่มีนะเรือลำนี้ ลองไปว่ายดูรอบๆคันสักหน่อยรอบๆลำสักหน่อย ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับ part นี้ แต่จะว่ายน้ำชมเรือ สักแป๊บ ขึ้นไปบน หลังคาเรือสักหน่อย กระโดดขึ้นไปไม่ได้นะครับต้องขึ้นไป อ้าวขึ้นมาแล้ว ก็โอเคนะครับถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นก็ขอบคุณมากที่ ติดตามรับชมกัน สำหรับ part นี้ก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ